มายายสิพามาเบิ่งต้นพลูคาวยายปีนี้ ปีนี้ดกกว่าเก่า ขยายพันธุ์หลาย แต่ว่ากระเทียมป่า ใบกระเทียมป่ายาย นี่ดอกมันกำลังสิเป็นหมากแก่ บ่หลายปีนี้กระเทียมป่า สงสัยน้ำหลาย หัวเพิ่นเลยเน่าก็เลยตาย ก็เลยเหลือบ่หลาย แต่ว่าพลูคาวนี่เพิ่นมักน้ำเนาะ กระถางนี่ยายปลูกรวมกัน ทั้งอันกระเทียมป่า แล้วก็พลูคาวเนาะ หรือว่าเอิ้นหยังเกาะ เอิ้นชื่อบ่ จำชื่อบ่ได้ คาวทองบ่ คือจั่งใด เพิ่นเอิ้นชื่อเนาะ เนี่ยเบิ่ง ยายจื่อบ่ได้ดอก จำได้แต่ว่าพลูคาว ยายสิเก็บไปต้ม แล้วก็เฮ็ดเป็นน้ำชา ลดอันน้ำตาลในเลือด เพราะว่าแก้ได้เพิ่นว่า แต่ก็สิเอาไปกินกับอันน้ำพริก เอาไปกินสด แต่ว่าบ่กินหลายเด้ สองสามยอดเท่านั้นล่ะ เพิ่นว่ากินหลายบ่ได้ กินหลายบ่ดี ปีนี้รู้สึกว่าหลาย ออกอัน เพิ่นมี เพิ่นอิหยังก็รากใต้ดิน เพิ่นแทงอันยอดขึ้นมานี่หลาย ยายปลูกใส่อันกระบะพลาสติกเอา ถังพลาสติกใหญ่ๆนั่น เพราะว่าปลูกทางนอกบ่ได้ เพิ่นลาม เพิ่นลามหลาย เพิ่นแพร่เนาะ เขาเอิ้นขยายพันธุ์เนาะ แพร่พันธุ์ทางรากใต้ดิน คือจั่งผักอัน ผักหยังก็บ้านเฮาเอิ้น จื่อชื่อบ่ได้ ผักชะพลูบ่ คล้ายๆ กันล่ะ เวลานั้นเพิ่นสิออกหลาย เพิ่นสิแพร่พันธุ์หลายเนาะ แฮ่งมักน้ำ แฮ่งได้น้ำหลายเท่าใดออก แฮ่งอันออกราก รากเพิ่นก็สิขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ยายก็เลยปลูกใส่กระบะไว้ แต่บ่ได้ไปไว้ทางนอก ใบลายนี่ยายปลูกไว้ทางใน เวลานั้นยายก็สิเก็บตากแห้ง เพราะว่าหน้าหนาวนี่ เพิ่นสิบ่มี ใบเพิ่นสิบ่เกิด เพราะว่ามันหนาวเนาะ แต่ว่ารากเพิ่นยังอยู่ หน้าร้อนมาเพิ่นก็เกิดอีกคือเก่า ขยายพันธุ์ง่าย แค่ตัดก้านไปชำ แล้วก็รากก็ออก ยายซื้อมาแต่กระถางเดียว หรือว่าไปขอนำหมู่เพิ่นนี่ล่ะ สี่ห้าก้าน มาปลูกไว้ มันมีสองสายพันธุ์เนาะ มีเป็นใบด่าง ด่างเขียวแดง ด่างเขียวเหลือง แล้วแต่เฮาปลูกเข้าแสงแดดหรือบ่นี่ล่ะ แล้วก็ใบเขียวล้วน ยายเอามาปลูกไว้ เขียวล้วนยายเอาไปปลูกข้างนอกนี่ แพร่พันธุ์หลายเต็มอยู่ ขยายพันธุ์หลาย แต่ก็พยายามพรวนดินไว้ แล้วก็ขุดร่องไว้ บ่ให้เพิ่นขยายออกไปหลายกว่านี้ มันเป็นหญ้าเนาะ ยายก็เลยปลูกไว้